นิยายเสียงเรื่องกับดักรักเร่ตอนที่หนึ่ง เสียงนาฬิกาปลุกดังแทรกเข้ามาในโสตประสาทของคนที่กำลังนอนหลับฝันดี มือขาวเอื้อมไปหาที่มาของเสียง ความสเปะสปะไปด้วยความง่วงงุน เนื่องจากเมื่อคืนนี้กว่าจะเขียนสกู๊ปข่าวเสร็จก็เกือบเช้า แล้วกว่าจะข่มตาให้หลับลงได้ก็กินเวลาเกือบครึ่งชั่วโมง เปลือกตาเจ้าของนาฬิกาที่กรีดร้องเปิดได้ครึ่งหนึ่งและยกศีรษะขึ้นเพื่อผงกดูเวลา ต่อเวลากับตัวเองในใจอีกห้านาทีแล้วฟุบลงไปกับหมอนใหม่ ตั้งใจจะแค่งีบพอให้หายง่วงเท่านั้น แต่เอาเข้าจริงเธอก็หลับเพลิน หากไม่ได้ยินเสียงเคาะห้องดังขึ้นหลายครั้งพร้อมเสียงเรียกซะก่อน พีท พีท ไม่สบายหรือเปล่า สายแล้วไม่เห็นไปทำงาน ลันนาส่งเสียงเรียกอยู่หน้าห้องนอนของพรรำพาหรือพีทสาวรุ่นน้องที่มาเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน น้ำเสียงตอนท้ายของเธอดูร้อนรน เพราะไม่มีเสียงขานรับจากคนข้างใน ที่จริงเธอขับรถออกจากบ้านเช่าหลังนี้ไปไกลเกือบครึ่งทางแล้ว แต่เพราะลืมของสำคัญไว้จึงย้อนกลับมาดู และเห็นว่ารถของพรรำพายังจอดอยู่ในลานจอดรถ เสียงเรียกที่แทรกเข้ามาในความฝันทำให้คนนอนหลับสบายขมวดคิ้วทั้งที่ยังหลับตา เมื่อเสียงเคาะห้องยังดังขึ้นอีกครั้งจึงกระเด้งตัวลุกขึ้น สมองมึนงงเพราะยังปรับความจริงกับความฝันเมื่อครู่ไม่ได้ พีท อยู่ในห้องหรือเปล่า เสียงลั่นนี่ คนนอนขี้เซาเพิ่งนึกได้จึงรีบสาวเท้าไปยังหน้าประตูและเปิดออก คนเคาะถอนหายใจโล่งอกที่เห็นว่าพรรำพายังปกติดี โล่งอก นึกว่าเป็นอะไรซะอีก ลางานเหรอ ลางาน งาน เจ้าตัวขมวดคิ้ว หากแล้วดวงตากลมๆ ก็ค่อยๆเบิกกว้างขึ้น ตายละ กี่โมงแล้วเนี่ย พีทสายอีกจนได้ จวนเก้าโมงละ ลันนาบอกยังไม่ทันจบดี เจ้าของห้องก็คว้าผ้าขนหนูสีขาวสะอาด ที่แขวนไว้อยู่หน้าประตูเสื้อผ้าวิ่งผ่านหน้าเธอออกไปห้องน้ำ ลันนาส่ายหน้า มองตามหลังสาวรุ่นน้องไปแล้วก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้ และเมื่อเห็นว่าเพื่อนร่วมบ้านไม่ได้เป็นอะไรแล้ว จึงกลับเข้าไปในห้องตัวเองเพื่อเอาเอกสาร นี่หากเธอไม่ย้อนกลับมาก็ไม่รู้ว่าพรรำพาจะนอนหลับสบายยาวไปจนถึงเที่ยงเลยหรือเปล่า เมื่อคืนคงทำงานดึก เพราะตอนลงมาหาน้ำดื่มเธอยังเห็นไฟในห้องเปิดอยู่ ส่วนคนตื่นสายเองก็รีบอาบน้ำอย่างทำเวลา เพราะปีนี้ทั้งปีเธอไปทำงานสายแล้วหลายครั้ง ด้วยว่าก่อนย้ายมาอยู่บ้านเช่าย่านสาทรของคุณยายใจดีวัยเจ็ดสิบกว่า เธอพักอยู่กับพี่ชายและพี่สะใภ้ซึ่งอยู่ย่านชานเมือง แต่ด้วยอาชีพนักข่าวอย่างเธอทำให้กลับบ้านไม่ตรงเวลา บางครั้งกลับดึกเดือดร้อนพี่ชายต้องมาเปิดบ้านให้ จึงคิดหาห้องพักใกล้ที่ทำงาน และโชคดีที่มาเจอบ้านเช่าแสนงามหลังนี้เข้า บ้านแฝดสองชั้นแสนงามและสงบสุขของคุณยายดวงใจปล่อยให้เช่าในราคาไม่แพงมากแต่มีข้อแม้ว่าผู้เช่าจะต้องดูแลรักษาบ้านอย่างดีและเธอต้องอยู่ร่วมกับอีกสี่สาวที่บังเอิญมาหาบ้านเช่าพร้อมๆกันก่อนจะตัดสินใจแชร์ค่าเช่าห้องคนละ สี่พัน บาทเท่านั้น ก็นับว่าคุ้มแสนคุ้มกับบ้านพร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบครันและใกล้ที่ทำงานอย่างนี้และสี่สาวเพื่อนร่วมบ้านก็เข้ากับเธอได้ดีทั้งที่รู้จักกันไม่นานแต่กลับรู้สึกสนิทสนมเหมือนคุ้นเคยกันมาหลายปี พรรำภาคว้าผ้าเช็ดตัวมาพันกับร่างแล้วสาวเท้าเร็วๆกลับเข้าห้องส่วนตัว จัดการมัดผมหยิกยุ่งเหยิงของตัวเองเป็นหางม้าแล้วติดกิ๊บลวกๆก่อนคว้ากระโปรงยาวรุ่มร่ามลายดอกมาสวมตัวเสื้อเป็นเสื้อยืดเพ้นลายการ์ตูนสวมทับด้วยแจ็คเก็ตยีนใบหน้าไร้สีสันเพราะปะเพียงแป้งเด็กและลิปกลอส อำพรางดวงตากลมโตด้วยแว่นสายตาก่อนจะรวบแฟ้มงานเดินแกมวิ่งออกไปแต่ไม่ลืมปิดล็อกบ้านแน่นหนา หญิงสาวขับรถด้วยความเร็วสูงมากกว่าทุกวันเพราะตอนนี้จวนจะสิบโมงเข้าอยู่รอมรอ พอมาถึงหน้าสำนักพิมพ์สยามไทยอันเป็นที่ทำงานของเธอเธอก็วิ่งกระหืดกระหอบเข้าไป ทำให้สายทานเพื่อนร่วมงานที่เดินออกไปชงกาแฟกลับเข้ามาพอดีร้องทัก มาช้าอีกแล้วนี่ยะ แม่คุณนายตื่นสาย เบาๆเดี๋ยวหัวหน้าได้ยิน หญิงสาวยกนิ้วชี้มาจูบปากแล้วขยิบตาให้แต่คนเป็นเพื่อนเบ้ปากก่อนบุยใบไปด้านหลังซึ่งเจตรินหัวหน้าของเธอยืนอยู่พลางเท้าสะเอวมองด้วยใบหน้าทะมึงก่อนชี้หน้าคาดโทษ อีกแล้วนะแม่คุณนายตื่นสายก่อนหน้านี้บอกว่าไกลบ้านได้ข่าวว่าย้ายบ้านแล้วจะหาข้ออ้างในการตื่นสายว่ายังไงอีก แหม หญิงสาวเริ่มข้อแก้ตัวด้วยการลากเสียงยาวเพื่อให้สมองได้มีเวลาคิด ก่อนจะทำตาปริบๆทั้งที่มีแว่นสายตาหนาเตอะบดบัง เมื่อคืนพีชสรุปสกู๊ปสัมภาษณ์คุณเอกสิทธิ์นักธุรกิจไฟแรงที่เริ่มต้นทุกอย่างด้วยสองมือสองเท้าไม่มีเงินจากต้นตระกูลมาเป็นทุนรอนแต่สามารถพลิกอนาคตตัวเองจากเด็กวัดมาเป็นมหาเศรษฐีมาให้พี่เจต ทำทั้งคืนสัมภาษณ์ทั้งวันก็เลยง่วงจนลุกไม่ขึ้น ไม่ต้องมาแก้ตัวไหนเอางานมาดูถ้าทำไม่ดีแล้วก็ปีนี้ไม่ต้องเอาโบนัส เจตรินขู่ไม่จริงจังเพราะถึงแม้พรรำภาจะมาสายเป็นประจำจนได้รับฉายาว่าคุณนายตื่นสายแต่เรื่องงานนั้นหายห่วงเพราะทำงานดีและคุ้มเกินเงินเดือน งานอะไรที่ได้รับมอบหมายให้ก็ทุ่มสุดตัวไม่ว่าจะให้ไปสัมภาษณ์ใครที่ไหนเมื่อไหร่ไม่มีเกี่ยงงอนและใครที่ไม่ยอมให้สัมภาษณ์พรรำภาก็จะงัดทุกวิถีทางเพื่อตามสัมภาษณ์มาจนได้ งานนี้ก็เช่นเดียวกันที่จริงงานสัมภาษณ์เบื้องหลังก่อนมาจับธุรกิจที่ดินและบ้านจัดสรรของเอกสิทธิ์เขามอบหมายให้คนอื่นทำแต่เพราะฝ่ายนั้นยุ่งกับการเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆจนต้องเลื่อนนัดคิวสัมภาษณ์อยู่หลายหน แต่พอเขายกงานนี้มาให้พรรำภาทุกอย่างก็เรียบร้อย เจตรินกวาดสายตาอ่านงานในสกู๊ปที่หญิงสาวสรุปมาคร่าวๆก็คลี่ยิ้มกว้างจนแทบจะฉีกถึงใบหูพลอยทำให้พรรภาใจชื้นทว่าเมื่อคนเป็นหัวหน้าสบตาแป๋วๆของลูกน้องสาวก็รีบตีหน้าขรึมเพราะเกรงจะได้ใจ ไม่ต้องมายิ้มงานดีแต่ไม่เกี่ยวกับการมาสาย โธ่ อีกครั้งเดียวนะ หญิงสาวต่อรองรู้ดีว่าหัวหน้าหนุ่มใหญ่ของเธอปากร้ายแต่ใจดีจึงเป็นที่รักของลูกน้องทุกคนรวมทั้งเธอด้วย ครั้งเดียวของเธอมันใช้หมดตั้งแต่สามเดือนที่แล้วเพราะฉะนั้นฉันจะเพิ่มงานให้เธออีกหนึ่งอย่างและห้ามปฏิเสธ นิ้วชี้หนาและใหญ่ชี้ตรงมาหาพรรภาและส่ายหน้า งานอะไรคะ หญิงสาวเลิกคิ้วเจตรินจึงยกมือขึ้นดูนาฬิกา ช่วงบ่ายพี่มีนัดสัมภาษณ์งานน้องใหม่สามคนแต่จะรับแค่คนเดียวคนไหนได้ก็จะให้มาเรียนรู้งานพรุ่งนี้ได้เลยและพี่จะให้พีทดูแลน้องใหม่ หุย งานพีทเยอะจะตาย คนได้งานเพิ่มตีหน้ายุ่งเป็นได้พันเพราะลำพังงานที่แบกรับอยู่ก็แทบจะคลานขึ้นเตียงในแต่ละวันอยู่แล้ว อย่าบ่นเพราะนี่เป็นการลงโทษอีกอย่างฉันต้องการคนทำงานเก่งๆแบบเธอเพิ่มอีกสักคนสองคนเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ถ่ายทอดให้น้องใหม่ให้หมดอย่าหมกเม็ดเอาล่ะพี่ต้องไปประชุมเอาสกู๊ปนี่ไปจัดการพิมพ์ให้เรียบร้อยส่วนเธอสายทานงานที่สั่งเสร็จหรือยัง เจตรินเบนหาเป้าหมายใหม่พอรำพาจึงได้โอกาสหลบฉากไปนั่งโต๊ะทำงานของตัวเองที่มีพาร์ติชันเล็กๆกั้นไว้เป็นสัดส่วนก่อนที่จะถูกเพิ่มภาระงานไปมากกว่านี้แต่ก็ยังได้ยินเสียงอ่อยๆของสายทานตามหลังมาให้ได้ยิน ยังค่ะ ยังแล้วก็เลิกจิบกาแฟสุนทรีอารมณ์เดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะเพิ่มงานให้เธอบ้างอยากได้ไหมล่ะ สายทานก็กลืนกาแฟขมๆที่เพิ่งชงไปแทบไม่ลงขอโทษเสียงแหบเสียงแห้งและหลบฉากไปเช่นเดียวกันอิจฉาเพื่อนรักที่เป็นลูกรักมาสายก็ไม่โดนว่าเมื่อเดินมาไกลจึงถองข้อศอกเข้ากับหัวไหล่นั้นและทำหน้ายุ่ง ดุฉันทุกที ก็ทำงานให้ทันสิจ๊ะจะได้ไม่โดนเอาเวลาไปเที่ยวกับแฟนหมดละสิ คนไม่มีแฟนอย่างเธอไม่รู้หรอกว่าพอได้อยู่กับแฟนแล้วมันก็เพลิดเพลินจนแทบจะลืมเวลาไปเลย สายทานทำตาวาวๆตามประสาคนมีความรักพอพูดถึงเรื่องแฟนก็หายขุ่นข้องใจเรื่องที่ถูกหัวหน้าว่าเอาเมื่อครู่ไปในทันทีทำให้พรรำพารู้สึกอิจฉาขึ้นมานิดหน่อย เวลาเธอถูกดุถูกว่ากว่าจะหายก็ใช้เวลานานหลายวันเพราะไม่มีใครมาเบี่ยงเบนความสนใจออกไปจากเรื่องที่ทำให้เศร้าใจ อย่า เธอขอนให้สายทานจึงหัวเราะขึ้น แต่ไม่เป็นลูกรักก็ดีไปอย่างนะเพราะฉันก็ไม่ต้องได้งานเพิ่มหวังว่าน้องใหม่ที่ว่าคงจะเป็นหนุ่มหล่อล่ำบึกหน้าใสกิ๊กผู้จะมากระชากเธอลงจากคานนะยายพีท สาธุ ฉันเองก็อยากจะถูกต่อยลงมาจากคานเหมือนกันแต่บอกตรงๆว่าเข็ด หญิงสาวเบ้ปากเมื่อนึกถึงความรักที่ผ่านมา เธอเคยมีแฟนคนแรกและคนเดียวเมื่อตอนเรียนมหาวิทยาลัย ตอนนั้นเธออยู่ปีสอง เขาชื่อปานธร เป็นผู้ชายที่หน้าตาดีมากคนหนึ่งของคณะ และเธอไม่เคยคิดว่าผู้ชายอย่างเขาจะมาสนใจเธอ เขาเป็นคนเรียนไม่เก่งนัก แต่พอถูไถไปได้ในแต่ละรายวิชา เธอเห็นเขาทำหน้าเคร่งเครียดตลอดเวลา ไม่ยุ่งไม่สุงสิงกับใครก็สงสัย แต่เพราะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงอยู่พอตัว เธอจึงปัดความสงสัยนั้นออกไป แล้วตั้งหน้าตั้งตาเรียนจนจบปีหนึ่ง เมื่อขึ้นชั้นปีสอง สีหน้าของเขาก็ยิ่งดูเคร่งเครียดเข้าไปใหญ่ เป็นสายธารนั่นเองที่อดไม่ไหวต้องเข้าไปตีสนิทจนรู้ว่าปานธรกลัวจะต้องถูกรีไทร์เพราะเกรดเฉลี่ยของเขาค่อนข้างต่ำ ในขณะที่พรรำภาได้คะแนนดีเกือบทุกวิชา สายธารสงสารจึงขอร้องให้เธอช่วยติว ตอนนั้นเธอลังเลเพราะเจ้าตัวก็ไม่ได้ออกปากขอร้องเธอเลยสักคำ แล้วอยู่ๆจะให้เธอเสนอตัวไปช่วยติวให้เขาได้ยังไง ทว่าท้ายสุดสายธารก็เป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ จัดการเองให้เสร็จสรรพ หลังจากนั้นทุกวันหลังเลิกเรียน เธอจะสละเวลาวันละหนึ่งถึงสองชั่วโมงเพื่อติวหนังสือให้กับเขา นานวันเข้าจึงเพิ่มความสนิทสนมให้กับเธอและปานธรทีละน้อย จนกลายเป็นเพื่อนสนิทกันในที่สุด ก่อนนอนเขาจะต้องโทรหาเธอทุกคืน และคืนไหนไม่ได้ยินเสียงของเขา เธอก็ร้อนรนจนนอนไม่หลับ เรียกได้ว่าเขาเป็นคนที่ทำให้เธอได้รู้จักความรัก เธอกับเขาตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋ เพราะสายธารที่มีคนรักอยู่แล้วก็มักจะปล่อยให้เธอไปไหนมาไหนกับปานธรตามลำพัง แล้ววันหนึ่งเขาก็สารภาพรักเธอ ผู้หญิงเฉมเชยที่ใครๆต่างก็อิจฉา ไม่มีใครสักคนอยากจะเชื่อว่าผู้ชายหน้าตาดีอย่างเขาน่ะเหรอจะรักเธอได้ อย่าว่าแต่คนอื่นเลย แม้แต่ตัวเธอเองก็ยังไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะมาสารภาพรัก แต่เธอก็ตกปากรับรักเขาด้วยความขัดเขิน วินาทีนั้นเธอรู้สึกว่าหัวใจพองโตคับอกเหมือนจะบินได้ไปทุกหนทุกแห่ง ทว่าความรักนั้นสร้างทั้งความสุขและทุกข์ในเวลาเดียวกัน ปานธรคบหากับเธอในฐานะคนรักเรื่อยมาจนกระทั่งถึงปีสี่ มีน้องใหม่เข้ามา น้องใหม่ผู้มีข้อเปรียบเทียบกับเธอมากมาย เธอคนนั้นสวย เปรี้ยว เป็นดาวเด่นที่ใครๆก็หันมอง ต่างจากเธอที่เป็นแค่นักศึกษาธรรมดาที่ไม่มีอะไรโดดเด่น นอกจากคะแนนนำโด่งในแต่ละรายวิชาที่พอจะทำให้คนรู้จักบ้าง เธอคนนั้นแต่งตัวนำสมัยเนี้ยบไปทั้งเนื้อทั้งตัว ในขณะที่เธอแสนจะเฉมเชย ผมหยักศกที่ไม่สนใจจัดเซตจัดทรงให้เข้ารูป แถมยังสวมแว่นตาหนาเตอะเพราะสายตาสั้นมาตั้งแต่เด็ก กระโปรงนักศึกษายาวรุ่มร่ามกับเสื้อทรงหลวม ทุกอย่างในตัวเธอแสนเชยน่าขำ เมื่อยืนเคียงข้างกับปานธร ชายหนุ่มเริ่มอายที่จะไปไหนมาไหนกับเธอ หลายครั้งที่ผิดนัดทั้งที่ตลอดเวลาเกือบสองปีที่คบหากันมา เขาไม่เคยผิดนัดเธอเลยสักครั้ง เขาโทรหาเธอน้อยลง และเมื่อโทรมา คุยกันไม่กี่ประโยคก็ขอวางสาย เหมือนทำเพราะเป็นหน้าที่มากกว่าจะคิดถึงกันตามประสาคนรัก เธอเริ่มคิดมากและนำเรื่องนี้ไปปรึกษาสายทาน เพื่อนรักของเธอจึงตามสืบเรื่องนี้ให้ ถึงได้รู้ว่าเวลาที่เขาโทรบอกเธอว่าไม่ว่างนั้น เขาออกไปกับน้องใหม่คนนั้น สายทานพาเธอไปดักรอพบปานธรถึงหอพัก เขาตกใจหน้าซีดที่เห็นว่าตัวเองถูกจับได้ ผิด ทีหลังบอกกันดีๆก็ได้นะ ไม่ต้องโกหก พรรำพาเสียงสั่น น้ำหูน้ำตาไหล แต่ไหนแต่ไรมาเธอไม่เคยมีความรัก พอเปิดใจให้เขาก็ต้องพบกับความผิดหวังแบบไม่ทันให้ตั้งตัว เธอใกล้เรียนจบแล้ว อีกแค่เทอมเดียวเท่านั้น ทว่าอนาคตที่ฝันหวานร่วมกับเขาก็ต้องพังทลายลงในพริบตา น้ำเพชร น้องใหม่ปีหนึ่ง ผู้ที่เป็นสาเหตุให้รุ่นพี่อย่างเธออกหักยับเยิน เดินเข้ามาขนาบข้างปานธรแล้วคล้องแขนเขาไว้อย่างประกาศความเป็นเจ้าของ พี่ธรคะ ออกมาก่อนได้ไหม แฟนเขาจะคุยกัน สายทานเหลืออด แต่น้ำเพชรไม่คิดจะถอยห่างออกมาตามคำสั่งของรุ่นพี่ ตรงข้ามกลับกระชับแขนนั้นแน่นขึ้น พี่ธรคะ เข้าห้องเถอะค่ะ เพชรง่วงแล้ว น้ำเพชรบอกถึงความในว่าระหว่างเธอกับปานธรสนิทสนมกันไปจนถึงขั้นไหนแล้ว ธรจะเลิกกันไหม พรรำพาถามขึ้น พลางจ้องตาแฟนหนุ่มอย่างคาดคั้นเอาคำตอบ แต่ปานธรอ้ำอึ้งพูดอะไรไม่ออก คือเรา บอกเขาไปสิคะพี่ธรว่าเราสองคนเป็นอะไรกัน เป็นแค่กิ๊กนะสิ สายทานตอบแทน และพรรำพาเองก็หวังจะให้เป็นอย่างนั้น หากเขายอมบอกเลิกน้ำเพชรต่อหน้าเธอ ยอมขอโทษต่อหน้าเธอ เธอจะลืมความผิดที่เขาทำมาทั้งหมด แค่บอกมาคำเดียวเท่านั้น หญิงสาวมองเขาด้วยสายตาวอวอน หวังจะได้ยินอย่างที่หวัง ว่าไงทอนจะเลิกกับเราใช่ไหม หญิงสาวถามขึ้นอีกครั้ง แล้วกั้นใจรอคำตอบ ปานธรหลุบตามองพื้นและถอนหายใจ ครูใหญ่จึงเดินมาใกล้ แล้วเอื้อมมือมาจับมือเธอไว้ทำให้พรรำพาใจชื้น พิษ น้ำเพชรใจเสียเมื่อเห็นเขาสะบัดมือเธอออก แล้วไปจับมือของพรรำพาแทน พร้อมเรียกชื่ออีกฝ่ายด้วยซุ้มเสียงอ่อนหวานเครือเศร้า พีทเราขอโทษ เท่านั้นหยาดน้ำตาเม็ดโตของพรรำพาก็หล่นแหมะแทบยืนไม่อยู่ เธอไม่พูดอะไรออกมาสักคำ นอกจากบิดข้อมือออกจากอุ้งมือของเขา พีท สายทานพองเพื่อนรักอย่างสงสารจับใจ คิดว่าจะได้เห็นพรรำพาร้องไห้ฟูมฟายแน่ แต่เพื่อนเธอกลับยืดตัวตรง สูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ แล้วจึงหันมาหาเธอด้วยเสียงราบเรียบดุจทะเลไร้คลื่น ไปเถอะ หญิงสาวบอกเพียงเท่านั้น ก็จูงมือเพื่อนเดินออกไปจากหน้าหอพักของอดีตคนรักอย่างเข้มแข็ง แต่พอลับตาเขาเท่านั้นก็ร้องไห้โฮออกมาดังลั่น จนสายทานรับอารมณ์เกือบไม่ทัน เอ้า นึกว่าจะทำใจได้ เขาทิ้งฉัน ฉันไม่ดีตรงไหน แกบอกฉันหน่อยสิทาน พรรำพาร้องไห้ออกมาดังๆ สายทานจึงดึงตัวเพื่อนให้มาซบที่ไหล่ ยิ้มแย่ๆ เมื่อน้ำตาปนน้ำมูกของเพื่อนเปื้อนแขนเสื้อ แกดี ดีมากๆเลยด้วย แล้วทำไมเขาทิ้งฉัน หญิงสาวทำกระท่อนกระแท่น คำถามที่สายทานเองก็ไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร เพราะหากให้ตอบตามตรงว่าเพื่อนของเธอสวยน้อยกว่าแม่น้องใหม่นั่นเป็นกอง มีหวังพรรำพาคงได้ร้องไห้เป็นเผาเต่า ยิ่งกว่านี้ จึงได้ปลอบใจไปว่า มันเป็นสันดานผู้ชายนะแก เห็นของใหม่ก็อยากได้ ฉันเสียใจ ฉันรู้ อย่าไปคิดอะไรมากเลยนะ ผู้ชายมีมากมายดังฝูงลิง ไม่ตายก็หาใหม่ได้ ดูอย่างฉันสิ ตั้งแต่คบกันมา แกก็เห็นว่าฉันอกหักมาไม่รู้กี่รอบ สายทานพยายามปลอบ แต่ดูเหมือนยิ่งปลอบพรรำพาก็ยิ่งร้องไห้หนักขึ้นไปอีก จนคนปลอบไม่รู้จะทำอย่างไร พิษ สายทานกางมือวาบผ่านหน้าเพื่อนไปมา เมื่อเรียกหลายครั้งแล้วพรรำพาก็ยังไม่ได้ยิน จนท้ายสุดต้องวางแฟ้มลงกับโต๊ะแรงๆ ส่งผลให้คนเหม่อลอยสะดุ้ง อะไร ทำไมต้องรุนแรงด้วย ก็เรียกตั้งนานไม่ได้ยิน เหม่ออะไรยะ สายทานชะโงกหน้ามามองหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเพื่อนรัก ที่ยังมีแค่หัวข้อ ไม่ทันได้มีรายละเอียดอะไร ทั้งที่เวลาผ่านมากว่าสิบห้านาที เปล่า แน่ อย่ามาโกหก บอกมาว่าคิดอะไรอยู่ โอ้ย ให้ฉันมีโลกส่วนตัวของฉันบ้างสิ เจ้าของภวังค์บ่นอุบ ที่แม้แต่ความคิด แม่เพื่อนรักของเธอก็ยังต้องการจะเข้ามาแทรกแซง เอ้า ก็ฉันเป็นห่วงนี่ยะ ไม่มีอะไรหรอกนะ ก็คิดถึงเรื่องเก่าๆ พรรำพาไหวไหลคล้ายกับเรื่องที่คิดเป็นแค่เรื่องที่ไม่สำคัญ และไม่ควรเก็บมาใส่ใจ เรื่องอะไรยะ อย่าบอกนะว่าเรื่องของนายปานธรนั่นน่ะ ถ้าใช่แล้วก็ฉันขอสั่งห้าม เพราะผู้ชายคนนั้นไม่คู่ควรให้แกต้องมานึกถึง รู้ทัน ก็เราสองคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งหลายปี แค่แกอ้าปากฉันก็เห็นไปถึงลิ้นไก่ละ อย่าไปคิดถึงคนห่วยๆอย่างนั้นเลย ถ้าอยากหาใครมาดามใจแล้วก็เดี๋ยวฉันหาให้ สายทานอาสาแต่พอรำพาเบ้ปาก ไม่เอาหรอก แกหาให้ฉันแต่ละคนเป็นพวกรักจริงหวังฟันทั้งนั้นเลย เอ้า แกก็ยอมยอมไปซะหน่อยสิ จะได้ไม่ต้องมานั่งเหงาอย่างนี้ไง อีกฝ่ายกระเซ้าทำให้คนถูกแนะนำยกมือขึ้นมาลูบตัว ขนลุก จ้า ทำเป็นขนลุกไปเถอะ พอได้ลองแล้วจะติดใจ สายทานบอกแล้วหัวเราะรวน ยื่นงานใหม่ที่เพิ่งรับมาวางตรงหน้าเพื่อน แล้วเปลี่ยนเรื่องได้ฉับไว งานของแก พี่เจกให้เอามาเพิ่มให้ ทำใจหน่อยนะ ลูกรักก็มักจะได้รับความไว้วางใจอย่างนี้แหละ สายทานหลิวตาให้เธอแล้วเดินทำเพลงออกไป พรรัมภาจึงปัดความคิดฟุ้งซ่านของเธอเมื่อครู่นี้ ให้พ้นจากสมอง เพราะงานตรงหน้าก็ล้นมือจนไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนดี ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนแรกของกับดักรักเร่ค่ะ เรื่องนี้นะคะก็มีให้โหลดในรูปแบบของ อีบุ๊ก แล้วนะคะ สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปที่ทิ้งไว้ให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่กับคลิปหน้าคลิปที่สองนะคะ